ที่สองได้แน่นพอสมควรในระดับหนึ่งแล้วแหละ เราจะมาทำการ กระจายรากเหมือนต้นแรก เพื่อที่จะให้รากมันดูอ้อมหิน ก็จะมัด ในระหว่างที่เรากระจายไปด้วยเราก็เอาปอโกดแนบไปด้วย เห็นไหม เราจะเอาปอดึงแล้วก็กระจายรากออก โกดแนบไปด้วย ซึ่งเราจะทยอยทำไปทีละ ชั้น ชั้นไหนเราต้องการให้รากไปทางไหนเราก็ ดัดหา นี่ ให้รากมันเบี่ยงหนีกัน อันนี้ ผมต้องการโชว์ให้มันเห็นโพรง ผมก็จะต้องบิดอย่างเงี้ย มองเห็นไหมเนาะ <laughs> เอาละนี่พันรอบไป ได้ละหนึ่งชั้น ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นแค่มัดอยู่เดี๋ยวเรามาทำการเก็บรายละเอียด โดยการยัดโฟมเหมือนเดิมพี่น้อง อันนี้ผมต้องการโชว์เห็นโพรงถ้ำแต่ผมก็จะทำให้มันรากมันย่อยๆเอาไว้ มัด ไล่ระดับลงมา เห็นไหม ไล่ระดับลงมา ชั้นที่สอง อันนี้จะเห็นว่ารากมันชิดกัน เราก็ขยับออก ปึ๊บ ขยับออกให้มันห่างกันเพราะว่าต้องเผื่อมันโตด้วยนะพี่น้องเดี๋ยวมันโตแล้วมันจะเบียดกันเกินไป อันนี้เราก็ห่างออกมานิดนึง นี่เห็นไหมจะโกดเอาไว้ อันนี้ผมจะซ่อนไว้ข้างใน ทางล่างนี่ ผมจะซ่อนไว้เพราะว่าอย่างที่บอกผมต้องการที่จะโชว์ให้มัน ดูเป็นเหมือนโพรงเป็นเวิ้ง เป็นโพรงเป็นถ้ำ เรามีรากมาย่อยปกคลุมด้านหน้านิดนึง อันนี้เราก็ผมก็สอดเข้าไป ด้านนี้ก่อน ชึบ โอ้ยถ่ายยากแต่พี่น้องเลยไม่มีคนช่วยถือกล้องเนาะ <laughs> ถ้ามีคนช่วยถือกล้องจับหามุมถ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะดูสะดวกดูง่ายกว่านี้ นี่ จะเห็นว่ารากพวกเนี้ยมันจะอยู่ด้านบนคือผมใช้มันช้อนลงมาในถ้ำ นี่ ให้มันช้อนเข้าไปทางใต้นี่อันนี้เราก็แอบ นี่เราก็แอบมาเนี่ย ดึงแอบมา ค่อยๆไล่มาทีละเส้น ซึ่งเส้นใหญ่นี้ผมจะให้มัน ช้อนอยู่มาตามร่องหินเนี่ย ตามที่ผมบอกเบื้องต้นเอาละ เราก็มัดพอคร่าวๆก่อนนะเนี่ย มัดลงไปเลย ซึ่งมันจะดูรกแน่นอนนะพี่น้องสมัยเกาะหินน่ะ บางต้นนี่มัดกันจนมองไม่เห็นรากเลยแหละ แต่นี่ผมพยายามที่จะทำให้ พี่น้องที่สนใจเอาไปทำไม้เกาะหินเล่นกันน่ะได้เห็นวิธีการขั้นตอน ให้ละเอียดที่สุด เอาละ ดึงพอสมควรละ เส้นรากอยู่ในระดับที่เราพอใจเนาะ ถ้ามันเกินไปก็ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวเรามาเด็ด ทิ้งทีหลังได้ อันนี้อย่างนี้เกินเอาตัดทิ้งไปเลย เพราะเดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกแล้วมันก็จะต้องมีแตกรากฝอยรากอะไรใหม่อยู่แล้วแหละ อันนี้ก็รัดลงไปเพื่อให้มันแนบกับหิน คือไม้เกาะหินต้องให้มันแนบหินมากที่สุดแต่ผมก็เสียดายที่ผมไม่มีต้นตัวอย่างให้พี่น้องได้ดูนะเพราะผมขายกินหมดแล้ว แล้วปกตินี่ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ไม้เกาะหิน มันหนัก <laughs> ค่าส่งเอาไปกินหมดเวลาขายนะ เส้นนี้ผมจะเอาเนี่ยไปทางนี้ เดี๋ยวสอดลากไปก่อน พอมาถึงรากเส้นนี้ ที่เรายังไม่ได้มัดเราก็มาทำการมัด หาวิธีเอาพี่น้องเพราะว่าไม้แต่ละต้นน่ะรากมันก็ไม่เหมือนกันหินก็ไม่เหมือนกันยึดไปรากตายตัวไม่ได้หรอกเราก็ต้องทำตามสถานการณ์ทำอะไรไป สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ที่กำลังสนใจอยากได้ไม้เกาะหิน เราก็เหมือนเดิมอันไหนที่มันทางห่าง โฟมยัดเข้าไป มันทางห่างใช่ไหมต้นนี้รากต้นนี้ ยัดเข้าไป เพื่อที่จะให้มันไปดันรากให้ชิดหิน โกดลงมา เห็นไหมรากมันชิดหินมาแล้ว เชฟ อ้าวรากปอมด <laughs> เดี๋ยวมดต่อ ตอนทำมันจะลกอย่างนี้เลยแกเอ้ย เดี๋ยวพอทำสักเดือนกว่าๆน่ะเราก็มาลื้อหาอีกทีนึงเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปทำไงมาติดตามกัน ดูกันไปเรื่อยๆที่ไม่ตัดยาวทีเดียวเลยน่ะ มันเกะกะ ต่อเอาดีกว่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้พันธุ์มากขนาดไหน เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดกัน ชิป ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการเก็บตัวนี้แหละทีนี้ ให้มันแนบหินค่อยๆนะมันจะเปาะ เดี๋ยวจะหักแต่หักได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราถมดินไปแล้วมันก็แตกรากใหม่ได้เพมหน้าน่ะ เนี่ยข้อดีของเพมหน้า ค่อยๆพันไป ใจเย็นๆอยากได้ของสวยๆต้องใจเย็นๆ พันพวกนี้มาพร้อมเลยก็ได้นี่ พันในต้นแรกที่เราทำไปด้วยนี่พร้อมเลยก็ได้นี่ เพราะว่าโดยส่วนมากเราก็จะทำต้นเดียวกัน คือมันสะดวกในการมัดในการทำ ถ้าสองต้นมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่ผมเป็นพวกจินตนาการแหกคอเขา เราก็อยากได้อะไรที่มันแปลกแตกต่างเขาเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนทำไม้บิดนะ นี่เราก็ชิดไปแล้ว พยายามพันให้แน่นหนามั่นคงที่สุดให้มันดู แข็งแรงที่สุดคือให้มันยึด รากมันจะได้ดูเบียด เห็นไหมอย่างที่ผมบอกมาแล้วทีนี้พอพันมากๆแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ทำพันมาตั้งแต่ตอนที่มันเป็นกิ่งตอนไง เราเอาไม้โครงสร้างใกล้จบแล้วมันก็จะยากกว่าการทำเอากิ่งชำอะ หรือกิ่งตอนอะมาทำ พอแค่นี้ก็แน่นหนามั่นคงพอแล้ว เพราะว่าแน่นหนาไม่แน่นหนาก็จนมองไม่เห็นเส้นรากแหละตอนแรกก็ว่าจะโชว์ให้พี่น้องได้เห็นเส้นราก เดี๋ยวคงต้องดูตอน หลังจากอีกสักเดือนนึงอ่ะเราค่อยมาลื้อหา ทำการ สร้าง เก็บรายละเอียดมาอีกรอบนึงเนี่ย จะได้ประมาณนี้ไม้เกาะหินสองต้น ไม้เกาะหินสองต้น นี่ครับเราก็จะได้แล้วเพมหน้าเกาะหินสองต้น เป็นไม้จินตนาการของผมนะซึ่งโดยปกติทั่วไปก็จะทำเป็นต้นเดียวเนี่ยใส่หินอย่างเงี้ย ใส่เป็นต้นเดียวคือต้นเดียวมันจะทำง่ายไง แต่นี่ผมอยากทำแบบตามจินตนาการตัวเองมั่ง นี่จะเห็นว่าเห็นไหม รากจะเบียดหิน นี่ เราจะพันให้มันแน่นอย่างที่ว่านี่ มันก็จะเบียด เราจะทำให้มันเบียดกันอย่างนี้เราอย่างที่ผมบอกว่า ต้นเนี้ยมันจะดูเอี้ยวลบขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มาหักลบหนีกิ่งนี้ ซึ่งเวลาจบมันก็จะเป็นพุ่มอยู่ประมาณอย่างนี้แต่ว่าแยกเป็นต้นใครต้นมันนะ เป็นพุ่มอยู่อย่างนี้เป็นพุ่มอยู่อย่างนี้อันนี้จะเอี้ยวหนีมานี่ จะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้านี่เดี๋ยวเรามาเลือกอีกทีนึงหลังจากที่เราทำการปลูกเซต นี่จะเป็นฐาน ที่เอาปูนมาวางไว้เนี่ยคือ ไม่ให้หินมันล่ม แล้วผมดันลืมเจาะปูนให้เป็นรูเพื่อที่จะยึดกับกระถาง แต่ใจเบื้องแรกอะผมจะเอาด้านนี้นะเป็นด้านหน้าเนี่ยเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าพอมันจะเห็นโครงสร้างของไม้ด้วยเห็นหินด้วยแต่ตอนนี้อาจจะดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอกพี่น้องเพราะว่ามัน ปอมันพันเยอะลุงตุงนางเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันหลังจากปลูกได้สักเดือนหนึ่งเนี่ย จะได้ประมาณนี้ไม้เกาะหินไอ้รากที่เราเห็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเวลาเราปลูกเราก็จะถางออกให้มันได้ แบออกไปข้างนอกไม่ให้มันยัดเข้ามาใต้อย่างนี้นะถ้ายัดใต้เงี้ย ยัดเข้ามาใต้ปูนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่สวย เราก็จะทำการแบออก ค่อยๆดัดออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวทำการปลูกให้ดูเลยแล้วกัน มาถึงขั้นตอนกระบวนการปลูกพี่น้อง ผมใช้เป็นกระถางขนาดนี้นะ กี่นิ้วล่ะ8 นิ้ว ปลูกเพราะว่าฐานหินมันใหญ่ อันนี้เป็นวิธีการปลูกโดยทั่วไปของการสร้าง bonsai นะ เขาก็จะปลูกอย่างนี้เทินลงไปแล้วเราก็ เอานี่ลงปึ๊บอย่างนี้ไหมแล้วเราก็กระจายรากให้มันออกมาหน้า ออก อย่าให้มันสอดไปใต้หินที่เราทำไว้นะครับ ให้มันออกมาข้างนอกนี่ ชะแนบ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 เรียงเลย ท่านชอบแบบไหนนี่ เรียง ซึ่งบางเส้นรากมันยังลงมาไม่ถึงนะไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเวลาเราปลูกมันก็ลงมาเอง ปลูกปุ๊บ แล้วเราก็มาเรียง รากอันนี้ผมทำแบบคร่าวๆให้ดูก่อนนะ เนี่ย เราก็จะ ดัดได้ราก เราก็เอาลงไป ให้มันกระจายมันจะได้ออกมาหลายๆรอบทิศทาง นี่ให้มันกระจายออกมาอันไหนที่มันเข้าไปอยู่ใต้หินก็งัดออกมา อย่าให้มันไปอยู่ใต้หินให้มันออกมาโชว์ ฐานมันจะได้บานออกฐานรากมันจะได้ แผ่ออก บานออกฟังทะแม่งทะแม่งเนาะ <laughs> คราวนี้บางเส้นน่ะรากมันยังออกยังไม่ออกรากมันยังไม่ยาวนะ เราก็จะทำเท่าที่มันมีให้เห็นก่อนเดี๋ยวพวกรากพวกเนี้ยมันออกมา หลังจากเราปลูก ชึบ เอาผสมคร่าวๆประมาณนี้ก่อนอันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูเด้อ ชึบ มันก็จะได้ประมาณนี้ ได้อยู่ประมาณนี้ ไม้ก็หิน2ต้น เพมนาก็หิน อันนี้ถ้าบางเส้นที่มันไม่อยู่นะพี่น้องพอเราแยกออกมาแล้วอย่างเงี้ยบางเส้นมันไม่อยู่นะจะเห็นว่ามันดีดกับคืน เราก็หาไม้เสียบลูกชิ้นอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เอาเตรียมไม้ลูกเสียบลูกชิ้นมานะผมเอานี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน กดลงไปนี่เสียบดัดไว้ไม่ให้รากมันดีดออกไปชิดกัน นี่ โอเคเราเสียบดัดไว้ อันนี้เราก็ถมดินลงไป กดลงไปให้รากมันแผ่ออกอย่างที่ผมบอก ปึ๊บ ถม เราจะทำการถมหมดนี่แหละ คราวนี้หินรากที่มันโผล่เราทำไงล่ะทีเนี้ย รากที่มันโผล่ เราจะใช้วิธี ถุงครับ ถุงสวมเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาดินอะใส่เข้าไป อันนี้แค่ทำตัวอย่างเลยพี่น้องเด้อ สมมุตินะ หินถม เอาถุงสวมแล้วก็ดินถมเข้าไป ดินถมเข้าไปให้มันเต็มเลยให้มันมิดก้อนหินมิดรากที่เราปลูกอย่างเงี้ย ให้มันมิดเลยเพื่อที่จะให้รากบางเส้นที่มันอาจจะมีรอยแตกรอยหักหรือเราต้องการให้มันโตกว่านี้อย่างเส้นนี้มันยังเล็กเกินไปนะมันก็จะได้โตลงโตขึ้น <laughs> โตขึ้นรากพวกเนี้ยมันโตขึ้น แล้วอีกสักประมาณเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยเราก็จะมาทำการลื้อออก ลื้อไอ้ถุงเนี่ยออกแล้วเราก็มาล่างเอาน้ำฉีดออกเพื่อที่จะเห็นว่ารากเส้นไหน ออกใหม่รากเส้นไหนที่เราต้องการไม่ต้องการนะเราก็จะตัดออกอันไหนเราต้องการเราก็เก็บไว้แล้วเราก็พันใหม่ คือจะทำอย่างเงี้ยถ้าจะเอาเป็นสวยเลยนะพี่น้องแต่ว่าให้มันดูหินมันเกาะแบบสวยงาม อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนี่ หวังว่าคงเข้าใจเนาะอาจจะ นี่งงๆหน่อยนี่ย่ำนี่ทำอย่างงี้ ใส่ดินเข้าไปถุงสวมใส่ดินเข้าไป เราก็เอาปอเนี่ย มัด อ้อมเลย ให้มันโผล่แค่พอให้รดน้ำได้นี่ ทำอย่างงี้ นี่ผมก็จะทำประมาณนี้แหละเอาให้พี่น้องดูประมาณนี้ ถ้าไม่ขายกินซะก่อนนะเดี๋ยวเรามาลื้อดูกันอีกเดือนหนึ่ง เอาละเมื่อกี้นี่ที่บอกไปนั่นคือวิธีเทคนิคหลักการโดยหลักการปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับ ในการปลูกไม้เกาะหิน แต่มันไม่สะดวกสำหรับผมหรอกเพราะว่า <laughs> ผมมานั่งทำอย่างนั้นมันคงไม่เสร็จง่ายนี่ผมจะใช้วิธีปลูกในกระถางใหญ่อย่างนี้เลย นี่คือวิธีการส่วนตัวของผมที่ผมทำนะไอ้ที่สอนใส่ถุงเมื่อกี้เนี่ยคือ เรื่องที่ครูบาอาจารย์สอนมา แต่อย่างที่บอกผมเป็นพ่อค้าทำไม้ขายนะมาทำอย่างนั้นมันไม่ทัน มันดูแลไม่ทันแล้วผมก็มานั่งฉีกถุงแล้วไม่ไหวแล้วผมก็ใช้วิธีปลูกในกระถางใหญ่ไปเลย แล้วก็เลี้ยงรากมันเหมือนกันครับวิธีเลี้ยงรากก็ใช้วิธีเหมือนกันแหละเราก็เลี้ยง อันไหนมันห่าง เราก็ ทำให้มันชิดให้มันดูสวยว่างั้นเถอะอันไหนที่มันถี่ชิดกันเราก็กระจายออกให้มันห่างแล้วเราก็ ถมดินอันนี้เป็นวิธีของผมนะ มันก็ผมว่ามันก็ได้ใกล้เคียงกันนั่นแหละ นี่ถมผมก็จะถมให้มันมิดเหมือนกัน ถมให้มิด เสมอหินอย่างนี้เลย นี่เป็นอันว่าเป็นการปลูกเสร็จสิ้นแล้วนะอันนี้เป็นกรรมวิธีของผมนะ <laughs> อาจจะแตกต่างจากชาวบ้านเขาคือเน้นย้ำว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมเน้นเอาความสะดวกของผมนะ ผมต้องมาประยุกต์ใช้เพื่อให้มันสะดวก เพราะว่าผมทำไม้ขายถ้ามาทำเป็นถุงอย่าง ที่อาจารย์เขาสอนมาร่ำเรียนมานี่มันก็ถ้าทำหลายต้นมันก็ยุ่งยากพอสมควรนะ อันนี้ผมก็เลยต้องมาดัดแปลงใช้วิธีอย่างนี้เอา เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งเรามาลื้อกัน นี่ ซึ่งท่านคงเห็นแล้วกับวิธีในการขั้นตอนการทำ เราจะมาลื้ออีกเดือนหนึ่งเราจะมาลื้อออกวิธีลื้อก็คือ ความกระถางออกแล้วก็เอาน้ำฉีดล่างดินพวกนี้ออกหรือจะเอาใช้วิธี ค่อยๆแกะออกมาอย่างนี้ก็ได้เนี่ย เพื่ออะไรเพื่อเราจะมาดูว่ารากเส้นไหน มัน มากเกินกว่าที่เราต้องการเพราะธรรมชาติของเพมหน้ามันออกรากง่ายนะ อันไหนที่มันเกินเราก็ตัดออกอันไหนที่เราชอบว่ามันดูแล้วมัน balance กันดีมันเหมาะสมกันดีนะก็ ที่เราทำแล้วมันดูสวยอะ่ะ เราก็จะทำการเก็บไว้เราก็เลี้ยงทำขนาดต่อไปแล้ว ข้อดีของการเอามาอย่างนี้มาทำมันก็มีคือการ พอรากมันก็ติดปุ๊บมันก็เป็นทรงเลยมันมีทรงเพราะว่าเราเอาไม้เป็นทรงมาทำแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของมัน แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะ หาหินที่จะมาใส่กับไม้พวกนี้ยากมากเลยพี่น้อง ยากกว่าการที่เราไปเอากิ่งชำกิ่งตอนนะมาทำ ถ้าเรากิ่งตอนกิ่งชำอะมาปลูกอย่างนี้แล้วเรามาวางโครงสร้างตามหลังอะมันจะง่ายกว่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นข้อดีแตกต่างกันไป ก็ไม่มีอะไรเป็นตายตัวนะพี่น้องเอาความเหมาะสม อย่างผมเนี่ยจะทำเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูว่า ไม้จิ๋วที่ซื้อจากผมไปแล้วเนี่ย เอาไปเกาะหินได้ไหม ยังเหลืออีกต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าซื้อไปแล้วไปล้างราก ทำเกาะหินได้ไหมนี่ ท่านก็ต้องเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปเนี่ยทำเอาไปหาหินหาเหลี่ยมหาทรงของท่านเอาที่ท่านชอบ เอาละครับพี่น้องคลิป เพมน่าเกาะหิน bonsai ไม้เกาะหินนะ อาจจะดูเก๊ๆกังๆหน่อยเด้อเพราะว่าห่างกันถ่ายคลิปมานาน ก็จะได้ประมาณนี้ก่อน ตอนนี้ มันทำอะไรอีลุกคุกคักมันก็เลยไม่สะดวกอย่างที่เห็นต้นคลิปแหละว่ากำลังทำร้านกาแฟทำ โกดังเก็บของ ทำเรียกอะไรล่ะเหมือนสตูดิโอนั่งแต่งไม้อ่ะ ก็กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ก็นี่ก็ต้องทำบ่อปลาด้วยทำอะไรด้วยหลายอย่างก็เลยห่างหายก็ทำคลิป กันไประยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เข้ามาทักทาย แม้แต่ใน Facebook ผมยังไม่ค่อยได้เข้าไปนะพี่น้อง เอาละสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเล็กๆเหมือนเดิมครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Korat Bonsai Farm ก็คลิปนี้ bonsai ไม้เกาะหินโดยเขียวโคราช <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับผม มันจะตายก่อนไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปรดน้ำใส่น้ำยาเร่งรากแล้ว รดน้ำยาเร่งรากระวางร่มลำไร มันไม่ตายหรอกเอามาอย่างนี้ยังไม่ตายเลย